ตอนนี้ก็ครบ 5 เดือนแล้วค่ะ ชอบมากเลยค่ะ จากที่มันตกมันคล้อยมันยานมันย้วย ตอนนี้มันตึงขึ้นเยอะมาก จนเพื่อนๆชมทุกคนว่าหน้าเด็กขึ้น คือตรงนี้เนี่ยต้องเรียกว่าตกท้องช้างเป็นแอ่งลึกมาก แล้วก็ตรงนี้ด้วย เยอะร่องน้ำหมากคือเยอะมาก เยอะจริงๆ กลัวเป็นคีลอยด์มาก เพราะว่าพี่ผ่าตัดมาเยอะ พี่ก็จะเจอแผลคีลอยด์เป็นแผลใหญ่ ก็กว่าจะตัดสินใจได้ก็คือนาน แต่ผลลัพธ์ก็คือแผลเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย ถ้าไม่ชี้จุดก็ยังไม่รู้เลยว่าแผลอยู่ตรงไหน เนียนกริบมากเลยค่ะ
จะเห็นถุงใต้ตานะครับที่ค่อนข้างปูดออกมาแล้วก็ค่อนข้างหย่อนนะครับอันนี้ก็เข้าไปทำตาล่างเพื่อที่จะเอาไขมันส่วนนี้ตบมาลงไปแล้วก็ทำให้ตัวกล้ามเนื้อใต้ตาเนี่ยมันตึงขึ้นนะฮะเพื่อที่จะให้ร่องที่ทำให้เกิดที่เข้าตาเขาดูเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันดีขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเติมไขมันเพื่อที่จะทำให้ใบหน้าส่วนล่างมันละมุนตามไปด้วยจนถึงหน้าผากนะครับบริเวณร่องแก้มของร่องน้ำหมากเห็นว่าชัดมากนะครับแก้ได้ด้วยการดึงหน้านะครับเพราะว่าปัญหามันเกิดจากที่หนังบริเวณนี้ที่เคยอยู่ด้านบนเนี่ยมันตกลงมาทำให้เห็นร่องอายุมันก็จะลดลงไปตามที่ร่องนี้หายไปเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะดีขึ้นจากการดึงหน้านะครับเวลาเราดึงใบหน้าส่วนล่างเนี่ยคอด้านข้างมันก็จะโดนเชฟทำให้เห็นกรอบหน้าเนี่ยชัดขึ้นไปด้วยอันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้จากการดึงหน้าด้านล่างนะครับส่วนที่จะทำให้ดูเด็กลงอีกก็จะเป็นการเติมไขมันบริเวณกลางใบหน้าเพื่อให้หน้าดูมี volume นะครับพอเราอายุเยอะไขมันเราจะฝ่อตามอายุของทุกคนอยู่แล้วนะครับเราก็จะเติมไขมันตามจุดตรงกลางของหน้าทำให้กับหน้าผากดูอิ่มขึ้นแล้วรอยพวกนี้ก็จะดีขึ้นไปด้วยเดี๋ยวเราจะเห็นหลังจากทำเสร็จเลยนะครับ
ก็บวมช้ำอยู่ประมาณอาทิตย์แรกเนี่ยทำที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างขยับตัวให้น้อยที่สุด แต่หลังจากนั้นแล้ว 1 เดือนเนี่ยอาการบวมช้ำต่างๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้น อย่างของพี่เนี่ยพี่จะมีปัญหาเรื่องผิวแบบค่อนข้างเซนซิทีฟก็อาจจะแบบบวมช้ำนานนิดนึง แต่ค่าโดยปกติแล้วเนี่ยไม่เกิน 1 เดือน อาการบวมช้ำอะไรต่างๆ ก็จะหายไป คือต่างเยอะมาก จากก่อนหน้านั้นน่ะที่ยังไม่ได้ทำน่ะคือไม่อยากส่องกระจก แล้วก็ผิวดูดีกว่าเดิม ใสกว่าเดิม ฉ่ำกว่าเดิมร่องอะไรต่างๆ ก็ดูดีกว่าเดิมเยอะ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เราส่องกระจกบอกได้เลยว่าไม่ได้น่ากลัวเลย ดึงหน้า S-Lock ที่ someko สวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ